ข่าวด่วนรัสเซียออกหนังสือเตือนเขตห้ามบินจะใช้ขีปนาวุธORESHNIKโจมตียูเครนในช่วงเช้านี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับประจำวันที่ 13 ธันวาคม 2567 ท่านผู้ฟังครับข่าวความเคลื่อนไหวสงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้ดูเหมือนว่าเน้นหนักในเรื่องของการที่มันมีข่าวมีการแจ้งเตือนการใช้ขีปนาวุธORESHNIKนี่นะครับซึ่งถือว่าเป็น IRBM พิสัยกลางที่รัสเซียอาจจะมีการใช้โจมตีเข้ามาในเมืองใดเมืองหนึ่งของยูเครนภายในช่วงวันหรือว่าวันต่อไปหรือว่าวันนี้นี่นะครับเพราะว่ามันมีรายงานข่าวออกมาชัดเจนจากการวิเคราะห์ ในเรื่องของหนังสือเตือนการใช้งานสำหรับนักบินนี่แหละครับมีการวิเคราะห์ตรงกันนะครับว่าการโจมตีนั้นมันอาจเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันศุกร์ก็คือวันนี้ 13 ธันวาคมนี่นะครับท่านผู้ฟังครับข่าวในเรื่องของการโจมตีที่เกิดขึ้นจากขีปนาวุธORESHNIKของรัสเซียเนี่ยนะครับมันมีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันนั่นก็คือความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับความเสี่ยงในเรื่องของอุบัติเหตุนิวเคลียร์ลองคิดดูนะครับถ้าเผื่อมีการโจมตีเมืองใดเมืองหนึ่งของยูเครนโดยเฉพาะเมืองที่มีโรงงานนิวเคลียร์อย่างซาโปริเซียนี่แหละครับซาโปริเซียนั้นถือว่าเป็นเมืองที่มีโรงงานนิวเคลียร์ขนาดใหญ่และขณะเดียวกันถ้าเผื่อโรงงานเหล่านี้ได้รับความกระทบกระเทือนในเรื่องของไฟฟ้าที่ไม่สามารถไปป้อนระบบหล่อเลี้ยงเตาปฏิกรณ์ได้นี่นะครับหายนะของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันอาจจะเกิดขึ้นเหมือนเชอร์โนบิล โรงงานไฟฟ้าเชอร์โนบิลที่หลอมละลายจนกลายเป็นกัมมันตภาพรังสีก็เกิดขึ้นจากการที่ความผิดพลาดในการทดสอบระบบนี่แหละครับความไม่ชำนาญมันกลายเป็นว่าเตาปฏิกรณ์ละลายแล้วก็ทำให้นิวเคลียร์สารกัมมันตรังสีที่อยู่ในเตาปฏิกรณ์นี่แหละครับมันแพร่กระจายกลายเป็นหายนะที่ยังปัจจุบันนั้นยังไม่สามารถกำจัดได้หมดสิ้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ยูเครนเมืองใดเมืองหนึ่งโดยเฉพาะที่ซาโปริเซียนี่แหละครับมันอาจจะกลายเป็นพื้นที่ที่ได้รับความเสี่ยง จากหายนะของกัมมันตรังสีถ้าเผื่อมีการแพร่กระจายโดยที่รัสเซียนั้นไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์เรียกได้ว่าแค่รัสเซียยิงอาวุธชนิดใดชนิดหนึ่งถล่มเมืองเหล่านี้หนักๆทำให้ระบบไฟฟ้าขัดข้องและไม่สามารถหล่อเลี้ยงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาโปริเซียได้มันก็กลายเป็นหายนะเพราะฉะนั้นความห่วงใยในเรื่องของการที่รัสเซียโจมตีในเรื่องของโครงสร้างพลังงานโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนอย่างหนักเนี่ยครับตอนนี้มันก็เลยได้รับความกังวล การที่อาจจะเกิดเรื่องของภัยนิวเคลียร์ร้ายแรงเพราะฉะนั้นการโจมตีที่หรือรวมถึงการ การโจมตีที่เกิดขึ้นในเรื่องโครงสร้างพลังงานอย่างหนักของรัสเซียที่จูเตียนโจมตีเข้ามาในยูเครนปัจจุบันนี่แหละครับมันก็เลยมีคำเตือนจากหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องจากนานาชาตินี่แหละครับว่าการโจมตีต่างๆเหล่านี้มันเพิ่มโอกาสให้เกิดอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์อย่างมากความเสี่ยงต่อเหตุการณ์หายนะนั้นจะเกิดขึ้นจริงโดยอาจมันจะมีผลกระทบระยะยาวทั้ง รัสเซียทั้งยูเครนและก็ภูมิภาคใกล้เคียงแต่ดูเหมือนว่ารัสเซียนี่แหละครับเขาจะไม่สนใจเรื่องความปลอดภัยแบบต่างๆเหล่านี้เรียกได้ว่ารัสเซียตอนนี้มุ่งหน้าที่จะทำลายให้ยูเครนได้รับความเดือดร้อนมากที่สุดท่านผู้ฟังครับยูเครนตอนนี้ลดการดำเนินการที่เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์9เครื่องทั่วยูเครนโดยเฉพาะที่โรงงานเคเมนิสกี้ที่ภูมิภาคซาโปริเซียเนี่ยครับรวมถึงโรงไฟฟ้าลิฟนี่ด้วยซึ่งโรงไฟฟ้าเดี๋ยวนี้นะครับมันจะส่งผลต่อเนื่องถึงความปลอดภัยถ้าเผื่อพลังงานที่มาใช้หล่อเลี้ยงโรงงานนิวเคลียร์เหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าเผื่อมันถูกสูญหายไปไม่ได้รับการสนับสนุนไฟฟ้านี่แหละครับมันอาจจะทำให้เตาปฏิกรณ์นี่มันเกิดความร้อนสูงจนละลายและสามารถปล่อยรังสีเป็นอันตรายได้ท่านผู้ฟังครับข่าวความเคลื่อนไหวของรัสเซียที่จะมีการใช้ ขีปนาวุธโจมตีเข้าไปในดินแดนของยูเครนอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือการที่รัสเซียนี่แหละครับต้องการอะไรกันแน่ในการที่จะโจมตีเข้ามาในยูเครนครั้งใหม่โดยเฉพาะการใช้ขีปนาวุธORESHNIKท่านผู้ฟังครับรัสเซียนั้นอาจจะยิงขีปนาวุธORESHNIKลูกที่2เข้ามาที่เมืองใดเมืองหนึ่งของยูเครนเลยครับตอนนี้ยังไม่สามารถคาดเดาได้เพราะนั้น รัสเซียตอนนี้ดูเหมือนว่าจะพยายามในการข่มขู่ชาตินาโต้ต่างๆรวมถึงอเมริกาด้วยนะครับพันธมิตรของยูเครนนี่แหละครับไม่ให้การสนับสนุนการช่วยเหลือยูเครนเรียกได้ว่าการโจมตียูเครนนั้นเหมือนเป็นการขู่ชาตินาโต้ตรงๆเลยนะครับว่าไม่ให้มีการช่วยเหลือเพราะฉะนั้นการโจมตีถ้าเกิดขึ้นเมืองใดเมืองหนึ่งแล้วมันไปกระทบเรื่องนิวเคลียร์นี่แหละครับมันจะเป็นการข่มขู่ที่ส่งสัญญาณชัดเจนอีกครั้งหนึ่งให้กับชาตินาโต้อย่าลืมนะครับว่าถ้าเผื่อมีการแพร่กระจายรังสีเหมือนที่มันเกิดขึ้นที่โรงงานเชอร์โนบิลมันก็จะอยู่ทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ใกล้ๆด้านล่างเบลารุสลงมาเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจากเชอร์โนบิลนี่แหละครับสารกัมมันตรังสีนั้นมันก็แพร่กระจายไปตามลมตามอากาศที่มันปลิวไปนี่แหละครับไปถึงยุโรปไปถึงในเรื่องของการผลิตการเกษตรนะครับซึ่งประเทศต่างๆในยุโรปนั้นก็กังวลในเรื่องของสารกัมมันตรังสีลองคิดดูนะครับว่าถ้าเผื่อเมืองใดเมืองหนึ่งโดยเฉพาะที่ซาโปริเซียนี่แหละครับมัน เตาปฏิกรณ์มันละลายไปหายนะมันเกิดขึ้นทั่วยุโรปอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นการโจมตีถ้าเผื่อรัสเซียจะมีการใช้ORESHNIKโจมตีอีกครั้งหนึ่งนี่แหละครับเป้าหมายการทดลองของปูตินครั้งนี้คงไม่ได้ทดลองเปล่าๆทดลองเพื่อจะให้ดูว่าระเบิด6ลูกนี่แหละครับมันแยกตัวได้อีก6ลูกเป็น6คูณ6เป็น36หัวรบนั้นปูตินนั้นคงไม่ต้องการโชว์อีกแล้วแต่ที่ปูตินต้องการจะโชว์ครั้งนี้ก็คือความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นความน่ากลัวของอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นจากผลกระทบของการโจมตีเพราะฉะนั้นเป้าหมายการโจมตีในครั้งนี้นี่นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเมืองใดเมืองหนึ่งของรัสเซียของยูเครนจะต้องเป็นเป้าในการโจมตีเป้าในการโจมตีครั้งนี้มันจะต้องส่งคำขู่ที่รุนแรงที่น่ากลัวมากกว่าครั้งก่อนเพราะฉะนั้นเมืองในบริเวณแถบนี้ที่อยู่ติดๆกันกับเมืองที่มีการโจมตีครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่มีการใช้ขีปนาวุธโจมตีORESHNIKโจมตีเข้าไปในยูเครนก็คือเมืองดานิโปรเพราะฉะนั้นเมืองที่อยู่ในระนาบเดียวกันกับดานิโปรมันจึงเป็นไปที่ไหนไม่ได้นั่นก็คือเมืองซาโปริเซียท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ ซาโปริเซียนั้นดูเหมือนว่ามันอาจจะเป็นกลายเป็นเป้าหมายในการโจมตีเช้าวันนี้เนี่ยแหละครับจากการที่มันมีการส่งสัญญาณหลายๆอย่างออกมาจากทางฝั่งของรัสเซียรวมถึงการที่รัสเซียออกเขตห้ามบินนี่แหละครับมันกลายเป็นเป้าหมายชัดเจนว่าการโจมตีครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันศุกร์ก็คือวันนี้นี่แหละครับ13 ธันวาคมที่ผ่านมาท่านผู้ฟังครับ กลาโหมของอเมริกานั้นได้มีการออกคำเตือนตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคมมาแล้วนะครับแล้วว่าให้เอาคำเตือนประชาชนชาวอเมริกันเองนี่แหละครับให้ระมัดระวังการโจมตีมันอาจจะเกิดขึ้นจากรัสเซียนี่นะครับที่จะมีปฏิบัติการโจมตีเข้ามาในดินแดนของยูเครนโดยเฉพาะการโจมตีในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานท่านผู้ฟังครับข่าวนี้ที่มันออกมาที่บอกว่ารัสเซียออกเขตห้ามบินนี่แหละครับมันก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ได้มีการนำมาวิเคราะห์กันนะครับว่ารัสเซียอาจจะทดสอบยิงขีปนาวุธORESHNIKในช่วงเช้าวันศุกร์ที่จะถึงนี้ก็คือวันนี้เลยครับโดยรัสเซียตอนนี้ได้ออกหนังสือเตือนแจ้งนักบินหลายฉบับเรียกได้ว่า NOTAM นี่แหละครับพร้อมทั้งคำเตือนของอเมริกาที่ระบุว่าเร็วๆนี้นั้นรัสเซียอาจจะดำเนินการทดสอบยิงขีปนาวุธORESHNIKตัวใหม่อีกครั้งหนึ่งรัสเซียอาจจะยิงขีปนาวุธ IRBM ในเช้าวันศุกร์ก็คือวันนี้นะครับเพราะว่าหนังสือเตือนนักบินนี่แหละครับมันออกมาหลายฉบับเหลือเกินในเช้านี้และหนังสือเตือนหรือว่า NOTAM ที่ออกในครั้งนี้เนี่ยครับก็จะออกในคำเตือนที่เกิดขึ้นใน ช่วงเวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาของเช้าวันศุกร์ 13 ธันวาคมก็คือวันนี้ตามเวลาของ มาตรฐานโลกนะครับซึ่งการโจมตีที่เกิดขึ้นทดสอบศูนย์ทดสอบที่จะมีการใช้งานก็จะเกิดขึ้นที่ฐานทดสอบคาปูชินยานี่แหละครับซึ่งถือว่าเป็นแห่งเดียวที่มีการใช้ทดสอบขีปนาวุธORESHNIKครั้งล่าสุดท่านผู้ฟังครับหนังสือเตือนเขตห้ามบินหรือว่า NOTAM ที่ออกมาครั้งนี้เนี่ยครับตามรูปที่เรานำเสนอครับมันก็จะออกหนังสือคล้ายๆกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 ก่อนเหตุการณ์ที่จะมีการใช้ขีปนาวุธในวันที่ 21 เพราะฉะนั้นหนังสือออกเตือน 1 วันเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เลยมีภาพถ่ายของการใช้งานในเรื่องของเครื่องบินในบริเวณแถบยุโรปให้ดูนะครับว่าเราจะเห็นช่องว่างโวโวหลายช่องเหมือนกันแต่ช่องหนึ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือบริเวณพื้นที่ ฐานทดสอบคาปูชินยาของ รัสเซียและก็พื้นที่ประเทศยูเครนมันก็เลยเป็นร่องรอยของเครื่องบินไม่มีการเคลื่อนไหวในแถบนั้นเรียกว่าไม่มีการบินในแถบนั้นเพราะว่านักบินนั้นเขาก็กลัวว่าจะกลายเป็นเหยื่อของขีปนาวุธของรัสเซียเพราะฉะนั้นรัสเซียที่ออกเขตห้ามบินก็เพื่อเตือนไม่ให้นักบินลุกล้ำเข้าไปในบริเวณน่านฟ้าที่มีการ ประกาศเขตห้ามบินนี่แหละครับประกาศ NOTAM หรือว่าประกาศเขตห้ามบินของ รัสเซียที่ออก มาครั้งนี้นะครับมันก็มีข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอันตรายในน่านฟ้าเช่นการปิดข้อกำหนดหรือว่ารายละเอียดในการปฏิบัติการอื่นๆซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยของนักบินมีการเปรียบเทียบ NOTAM ครั้งก่อนกับครั้งล่าสุดนี่แหละครับเรียกได้ว่าเกิดขึ้นเหมือนกันคล้ายๆกันบริเวณที่เดียวกันเลยนะครับทั้งของ รัสเซียทั้งของยูเครนเพราะฉะนั้นเป้าหมายการโจมตีที่เกิดขึ้นนี่แหละครับมันจึงมีการบ่งชี้ชัดเจนว่ารัสเซียจะมีปฏิบัติการโจมตีครั้งนี้ใช้ORESHNIKครั้งที่2นี่แหละครับในช่วงเช้าวันศุกร์ก็คือเช้าวันนี้ขณะที่เราทำคลิปรายการนี่แหละครับยังไม่มีรายงานการใช้งานแต่คาดหมายว่าถ้าเผื่อมีการใช้งานจริงตาม NOTAM ที่ออกมาเนี่ยแหละครับมันก็จะเป็นช่วงเช้าวันนี้ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละครับเมื่อวันพุธนี่แหละครับรัสเซียนั้นได้มีการออกคำเตือนออกมาในเรื่องของรัสเซียบอกว่าจะใช้มาตรการที่เหมาะสมเพื่อตอบโต้การโจมตีสนามบินที่เมืองทากันล็อกในภูมิภาครัสตอฟซึ่งอเมริกานี่แหละครับใช้ ยูเครนใช้ขีปนาวุธ ATAC 6 ลูกโจมตีเข้าไปในสนามบินแห่งนี้และก็เป็นวันเดียวกันที่ออกหนังสือห้ามบินหรือว่า NOTAM ฉบับนี้แต่ไม่ชัดเจนนะครับว่าการออก NOTAM นี่แหละครับเขตห้ามบินนี่แหละมันจะเกี่ยวข้องกับการที่ยูเครนใช้ขีปนาวุธ ATACMS โจมตีเข้าไปที่สนามบินที่ลอสตอฟหรือไม่ดูเหมือนว่าหนังสือนี่นะครับมันจะออกก่อนการโจมตีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 นี่แหละครับ สถานทูตอเมริกามีการเตือนการใช้งานเหมือนกับวันที่ 20 พฤศจิกายนที่สถานทูตอเมริกานั้นก็มีการเตือนในเรื่องของรัสเซียที่จะมีการใช้งาน เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นี่เลยครับ เป้าหมายในการใช้งานขีปนาวุธORESHNIKของรัสเซียมันชัดเจนมากขึ้นแล้วว่ารัสเซียจะมีการทดสอบลูกที่ 2 อย่างแน่นอน ส่วนเป้าหมายการโจมตีนั้นไม่สามารถมีใครเดาใจรัสเซียได้ แต่ก็มีการคาดหมายกันนะครับว่าการโจมตีครั้งนี้สำหรับเมืองเป้าหมายการโจมตีครั้งที่ 2 ครั้งนี้นะครับ เมืองที่ดูเหมือนว่ามันมีความเคลื่อนไหวมากผิดปกติ และอยู่ในพื้นที่และนาบเดียวกัน นั่นก็คือเมืองซาโปริเซีย ซึ่งก็จะอยู่ทางใต้ของดนิโปรลงมา ซึ่งมันก็เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในเรื่องของเมืองแห่งนี้มันมีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ การโจมตีที่เมืองนี้นะครับจะเป็นการข่มขู่ยูเครนที่น่ากลัวมากที่สุดครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าเผื่อโจมตีโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์หรือว่าการทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์มันได้รับอันตรายจากการที่ขาดกระแสไฟฟ้า ในการที่จะไปหล่อเลี้ยงระบบหล่อเย็น มันอาจจะทำให้โรงไฟฟ้านี่แหละครับเตาปฏิกรณ์นั้นมันละลาย กลายเป็นหายนะของการแพร่สารกัมมันตรังสีที่เกิดขึ้นเหมือนโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล เพราะนั้นความร้ายแรงการโจมตีครั้งนี้นี่นะครับรัสเซียอาจจะไม่จำเป็นใช้อาวุธนิวเคลียร์โจมตี แค่ใช้ขีปนาวุธORESHNIKนี่นะครับโจมตีแล้วทำให้เกิดความเสียหายรอบๆโรงไฟฟ้านิวเคลียร์จนอาจทำให้เตาปฏิกรณ์มันละลายนี่แหละครับมันจะเป็นการข่มขู่ที่น่ากลัวที่สุดของรัสเซียที่เปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าไปในยูเครนโดยใช้ขีปนาวุธORESHNIKครั้งที่ 2 ในเช้าวันนี้ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ตอนนี้เราก็ต้องรอแล้วแหละครับว่า รัสเซียจะเปิดปฏิบัติการโจมตี เมืองที่ 2 ของยูเครนโดยใช้ขีปนาวุธORESHNIKหรือไม่ในเช้าวันนี้ตามที่มีการออกหนังสือเตือนเขตห้ามบิน NOTAM รวมถึงเมืองใดจะเป็นเป้าหมายในการโจมตี เพราะถ้าเผื่อว่ามีการโจมตีที่ดนิโปรต่อจากที่เหมือนโจมตีที่ซาโปริเซียต่อจากดนิโปรที่เกิดขึ้นครั้งก่อนนี่แหละครับการโจมตีที่ซาโปริเซียนั้นมันจะเป็นการข่มขวัญข่มขู่ชาตินาโต้ยูเครนอีกครั้งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดของความน่ากลัวที่อาจจะเกิดขึ้นจากสารปฏิกรณ์สารปฏิกิริยานิวเคลียร์หรือว่าสารกัมมันตภาพรังสีที่อาจจะเกิดขึ้นจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของยูเครนถ้าเผื่อว่าเตาปฏิกรณ์นี่แหละครับมันไม่ได้รับการปกป้องจนละลายในที่สุด
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ